สวัสดีครับสวัสดีทุกคนที่เพิ่งจะเข้ามานะครับเมื่อเช้าเปิ้ลก็ได้ ไลฟ์สดนะครับ ให้ทุกๆคนได้ขอพรกับองค์น้องนะครับร่ำรวยทันใจนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็เสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับก็พร้อมที่จะให้ทุกๆคนได้ บูชาแล้วนะครับก็เปิดตัวอย่างเป็นทางการก็วันที่ 29 นะครับกรกฎาคมที่ ช็อปของน้องโบนะครับองค์นี้นะครับเป็นองค์ที่ทางของผมเนี่ยได้คิดออกแบบนะครับร่วมกับ ทีมงานนะครับแล้วก็ได้สร้างขึ้นนะครับเป็นองค์ที่ เป็นของร้าน Pumpuy Apple Shop โดยตรงนะครับเหมือนกับองค์อื่นๆนะครับ ซึ่ง ลักษณะเด่นนะครับของท่าน
ดูสาริกา
ขององค์น้องเนี่ยผม นึกถึงนะครับ เด็กน้อยนะครับที่มีพลังเยอะนะครับแล้วก็มีพลังทางด้านการงานการเงินนะครับ รูปร่างของท่านถึงออกมาเป็นแบบนี้นะครับอ้วนท้วนสมบูรณ์
ดูสาม
นะครับ นี่นะครับ
รอน้องพันแป๊บนึง
นะครับอ้วนท้วนสมบูรณ์นะครับแล้วก็ประดับ ไปด้วยเครื่องประดับต่างๆนะครับ
อยู่ที่ไหน
ยืนอยู่บน
กรุงเทพ
กองเงินนะครับ
ว่าที่นี่บนสมอเออ
มือในมือก็จะถือ
ก็มาบูชาที่นี่ตลอด
ถุงเก็บเงินนะครับเก็บทองนะครับเป็นสัญลักษณ์ของปุ้มปุ้ยแอปเปิลช็อป
ก็มาไปบูชานี่บูชานี่เพราะว่า
นะครับ
อยู่ใกล้ๆหมอเกตแหละ มันไม่ถึง
แต่ว่ามันไม่ถึง
นี่ครับลักษณะเด่นของท่านก็คือ งวงจะยาวนะครับและใบหูก็จะกางออกผิวกายก็จะเป็นสีชมพู ขาวอมชมพูนะครับ ความสูงอยู่ที่9 นิ้ว 9 นิ้วครึ่งนะครับ ซึ่งไม่รวมฐาน ที่เป็นฐานบัวนะครับในฐานบัวนี่ก็จะแยกต่างหากไปนะครับแต่ก็พอตั้งแล้วก็ นี่ก็จะอยู่ลักษณะอย่างนี้นะครับ เนี่ย ท่านก็จะสวยงามขึ้นมาแล้วก็ความสูงก็จะขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับน้ำหนักเบานะครับเพราะว่าเป็นงานเรซินนะครับ น้ำหนักเบาเป็นงานเรซินนะครับ ก็สำหรับลูกค้านะครับที่ สนใจจะบูชานะครับก็ติดต่อผ่านตัวแทนหรือว่าติดต่อมาทางเฟซของเปิ้ลนะครับหรือจะรับที่รับจากมือเปิ้ล
จะหอม
ในวันช็อปของน้องโบนะครับก็ได้เลยนะครับ
อืม
บทสวดคาถานะครับก็จะเหมือนกับบทสวดขององค์น้องที่เราขอพรหรือว่าพระพิฆเนศที่เราขอพรกันอยู่ปกตินะครับซึ่งจะใช้โอมสิริเนสายะนมหานะครับในการขอพรนะครับ
น้องร่ำรวยนี่มีหลายแบบ
มีแบบเดียว
ก็องค์ที่เอาไปไม่เหมือนอันนี้
ไม่เหมือนอันนี้
ไม่เหมือนอันนี้
เป็นแบบนี้หรือเปล่า
นั่นแหละ
เนี่ยเป็นแบบนี้อันนี้ก็คือของที่ร้านก็ ขอพรได้นะคะ
นี่นะครับขอพรกันได้เลยนะครับดู
แต่องค์นี้
ว่าองค์ท่านมีความ น่ารักนะครับมีความ โดดเด่นนะครับทั้งด้านดวงตานะครับ
ที่เราเอาไปบูชาใช่ค่ะเพราะว่าเหมือน
คนที่นั่นเหมือนกัน
เวลา
น้องอะก็
ที่ขอพรเนี่ย
จะเสียไปตาม
ผมก็ได้ทำนะครับให้เป็นอย่างนี้นะครับมือท่านจะชี้
เดี๋ยวไปตามให้อ่ะ น้อง น้อง
เราสามารถนะครับ
น้องควรบูชา
ขอพรผ่านท่าน
น้องก็จะอ้วนน้องก็จะผอมแล้ว
โดยการใช้นิ้ว ของท่านแตะที่หน้าผากเรา
ไง
สวดมนต์
เขาเลย
บทขอนะครับ เนี่ยครับ
แล้วก็
อย่างนี้เลยนะครับ
อันนี้ก็คือ
ก็
บูชา
ท่านก็จะมีหนูนะครับ
ปาง ร่ำรวยอ่ะเหมือนกันแต่ว่า
หนูซึ่งเป็นหนูที่คู่
แค่ตรง
บารมีหรือเป็นหนูที่เป็นยานพาหนะของ
ปางร่ำรวยอ่ะ สีน้ำตาล
องค์พระพิฆเนศนะครับ
ก็อย่างอื่น
อยู่แล้วนะครับ
ก็เหมือนกันหมดเลย
ซึ่งบูชาถวายท่านได้แล้วก็ขอพร
ไม่ได้สวด
ผ่านหนูมุสิกะได้เหมือนกัน
ไม่
นะครับ
เข้าบ้านเลย
อ๋อ
พอจำไม่ได้
นี่นะครับทุกอย่างนะครับทำตามกระบวนการขั้นตอนที่ถูกต้องนะครับ
ไม่ค่ะไม่ใส่
มีการประดับองค์ตกแต่ง
เอาไปอีกไหม
อย่างสวยงามนะครับ
ต้องจำได้แล้ว
นี่ครับ เห็นว่าองค์ท่านอ้วนท้วนสมบูรณ์มากนะครับ นะครับเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับให้ทุกคนได้กราบไหว้ขอพรกันนะครับ
หรือว่า กรุงเทพ
ใครที่อยากจะบูชานะครับก็ติดต่อผ่านตัวแทนนะครับหรือติดต่อมาทางเฟซของเปิ้ลหรือทางเพจได้เลยนะครับ
อันนี้ที่มีสององค์
ชื่อปางก็คือร่ำรวยทันใจนะครับปางร่ำรวยทันใจนะครับ จะเป็นอีกปางหนึ่งของ ที่ลักษณะจะคล้ายกับองค์สำเร็จทันใจนะครับแต่ ลักษณะของท่านจะ องค์จะเล็กลงมากว่าอีกนิดนึงนะครับ ซึ่งก็สะดวกแก่การที่เราจะนำท่านไปไหนมาไหนนะครับหรือนำท่านไว้บูชาที่บ้านที่ทำงานสถานประกอบการต่างๆนะครับได้เลยนะครับน้ำหนักท่านก็เบามากนะครับ นี่นะครับการที่เห็นเป็นงานเรซินนะครับ
องค์นี้นะคะ
เนี่ย นะครับเห็นจากนิ้วของท่านไหมนิ้วของท่านก็จะเป็นปลายนิ้วก็จะเต็มไปด้วยสีทองนะครับเพื่อแตะแล้วจะได้รับรู้ถึงพลัง
มี
นะครับต่างๆ
มีหมดแล้วแต่ว่าเราจะบูชาอะไร
นะครับ
ได้
จะมีอยู่ที่ร้านของผู้เป็นช็อปที่เดียวนะครับสำหรับองค์นี้ปางนี้นะครับ ซึ่งเราได้ร่วมกับทีมงานนะครับทำจนสำเร็จขึ้นมาแล้วตอนนี้นะครับก็ รวมถึงการประดับตกแต่งเรียบร้อยพร้อมที่จะให้บูชาเรียบร้อยนะครับ
นี่กลับเลยเหรอหรือว่าอยู่เที่ยวที่นี่ก่อน
ก็ ขับเรื่อย
นี่นะครับ
ๆมาตั้งแต่เมื่อคืน
เวลาตั้งเนี่ยสามารถตั้งองค์ท่านได้ทุกที่นะครับ ที่เราสะดวก จะเป็นโต๊ะทำงานจะเป็นห้องรับแขก จะเป็นห้องพระได้ทั้งหมดนะครับ
กลับไปถึง กลับวันนี้เลยใช่ไหมคะ วางพรุ่งนี้ก็ได้
นะครับเปรียบเสมือนเด็กน้อยนะครับที่มีพลังเยอะๆนะครับและอยากให้คนที่บูชานะครับได้มีสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นนะครับมีอะไรๆที่ดีขึ้นหลายๆอย่างนะครับ ซึ่งความเชื่อเหล่านี้นะครับ ขอบอกก่อนเลยว่าเรานะครับไม่ได้บังคับให้ใครมาเชื่อนะครับเราก็ทำตามความเชื่อที่ทางของเรามีมานะครับว่าเราเชื่อแล้วเราบูชาแล้วสำเร็จนะครับจึงทำขึ้นมานะครับเพื่อให้ทุกคนนะครับได้บูชาได้สำเร็จเหมือนเรานะครับเพราะเป็นความเชื่อที่ผมเนี่ย
อันนี้เป็น
มีมาตั้งแต่เริ่มจะทำเกี่ยวกับธุรกิจทางนี้
ที่
นะครับคือองค์ท่านองค์พระแม่องค์พ่อทุกๆองค์นะครับที่ผมบูชาเนี่ย ผมเชื่อว่า
ใช่ไหม
ท่านเนี่ย
เนี่ยเวลา
ให้พรผมได้จริงๆ
เอา
นะครับผมจึงนับถือท่านนะครับ
เราก็ขอพรได้ถ่ายไปได้ถ่ายมาเลยได้
อืมเป็น
ไม่ว่าจะเป็นที่ไหนนะครับที่มีพระพิฆเนศผมกับเปิ้ลก็จะเดินทางไปไหว้โดยตลอด โทรศัพท์หล่น
บอกว่าอยู่หน้าของ ขอพรของเรา ได้มาเอาไปหมดเลย
นั่น
หล่นเพราะว่าเคสติดกระจกไม่แน่นนะครับไม่ต้องตกใจนะครับ
มีเบอร์เลยนะคะเดินทางปลอดภัยนะ
นี่นะครับ ขอให้ทุกคนได้มีพี่ขอบคุณมากนะครับขอบคุณที่เดินทางมานะครับมารถอะไรพี่
มารถส่วนตัวค่ะ
โอ้ขอบคุณมากที่เดินทางมาครับกลับเลยเหรอ
ค่ะ
โอเคขอบคุณครับขอบคุณพี่มากครับ ก็ลูกค้าเดินทางมาจากกรุงเทพนะครับมาบูชาแม่สาริกาแล้วก็เดินทางกลับเลยนะครับเพิ่งมาถึงนะครับ เป็นความประทับใจอีกหนึ่งอย่างนะครับที่ทางของผมและเปิ้ลมีนะครับ กดไลค์กดแชร์ ป๋าหล่อจังขอตังค์หน่อยโอ้โหนอกเรื่องอีกแล้วแก๊สเนี่ยที่กำลังแนะนำองค์น้องเพื่อเปิดตัวอยู่เนี่ยในขอตังค์ก็ขอจากองค์น้องเลยขอให้กิจการของเกตรุ่งเรืองก้าวหน้านะครับขอให้กิจการที่กำลังจะเปิดขึ้นนะครับซึ่งเป็นสถาบันความงามนะครับของหมอเกตนะครับจะเดินรุ่งเรืองนะครับควบคู่ไปนะครับกับธุรกิจ การให้บูชาวัตถุมงคลนะครับของเพื่อนช็อปนะครับ เด็กทั้งคู่นะครับเป็นหนึ่งตัวอย่างที่ผม เห็นประสบความสำเร็จนะครับ นี่ครับ มีกันไว้บูชาเลยนะครับองค์ท่านเนี่ยสับเนี่ยครับขนาดก็ ความสูงก็เนี่ยครับ1 คืบนะครับคืบนิดๆนะครับเพราะว่าผมอยากจะให้ทุกท่านที่ได้บูชาเนี่ยพกพาได้สะดวกนะครับพาท่านไปในที่ต่างๆนะครับที่อยากจะพาท่านไป ไว้นะครับไปกราบไหว้นะครับ นี่นะครับ เห็นกันแล้วนะครับก็คนที่พร้อมนะครับ นะครับ อันนี้ไม่มีการบังคับใครให้บูชานะครับเอาตามความเชื่อนะครับส่วนบุคคลนะครับว่าสิ่งเหล่านี้นะครับทำขึ้นมาอย่างถูกต้องนะครับแล้วก็ขอให้ทุกคนเนี่ยบูชาอย่างถูกต้องนะครับก็จะประสบความสำเร็จนะครับเหมือนอย่างเช่นผมกับเปิ้ลเหมือนเช่นทุกๆคนนะครับ งั้นก็เดี๋ยวเจอกับองค์ท่านนะครับคนที่ สนใจจะบูชานะครับก็ติดต่อผ่านตัวแทนนะครับแล้วก็ติดต่อผ่านทางเฟซของเปิ้ลนะครับแล้วก็อยากจะรับจากมือวันที่ 19 นี้ก็เจอกันที่ช็อปน้องโบที่สุราษฎร์นะครับขอบคุณนะครับ